อย่าให้กูเจอมึงนะไอ้ก้า กูเอามึงตายแน่ อะไรวะเนี่ย แม่ ทำไมแม่ถึงอยู่ที่นี่ เงินได้เยอะแล้วเหรอ
เออ
เงินอยู่ไหน ถามว่าเงินอยู่ไหน วันนี้ได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ ใครให้เงินมา
มีคนใจดีนะลูก เขาสงสารแม่ เขาก็เลยให้มานะ
ฉันไม่เชื่อ ถามว่าใครให้เงินมา ตอบ
แม่ก็บอกแล้วไง หรือ หรือว่าแม่แสดงสมบทบาท ตามที่ลูกบอกให้แม่ทำอ่ะ คนเขาก็เลยเชื่อนะลูก
ดี ถ้าเป็นอย่างที่พูดจริงก็ดีมาก แล้วถ้าคราวหน้าไม่ได้แบบนี้แล้วก็ ไม่ต้องกลับบ้าน ไปซื้อมือถือใหม่ดีกว่า
แม่ครับ แม่เจอกับอะไรบ้างทำไมไม่บอกผม ทุกครั้งที่ผมโทรหา ผมก็เห็นว่าแม่มีความสุขดีเนี่ยครับ เอ๊ะก็ดูแลเป็นอย่างดี แล้วทำไมอะครับแม่
มันไม่ใช่อย่างที่ลูกเห็นหรอกนะ
ฮัลโหลที่รัก
ผมโอนเงินให้แล้วนะครับ อย่าลืมพาแม่ไปหาอะไรอร่อยๆกินนะ
โอ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เอะดูแลพี่อย่างดี เห็นไหมเนี่ย แม่พี่นอนหลับปุ๋ยเลย แม่พี่นะ ชอบให้เอ๊นวดแขนประจำแหละ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปผมจะไม่ให้แม่ลำบากอีก